เมื่อวานนี้คุณเท้งก็ออกมาให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้นะคะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยขอให้เป็นไปตามกระบวนการยืนยันว่าพรรคประชาชนมีการเตรียมทีมกฎหมายเพื่อที่จะรองรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฟังเสียงคุณเท้งช่วงหนึ่งค่ะ
ตอบไปแล้วบางส่วนนะครับ
ขออนุญาตเรื่องคดี 44 สส นิดนึงนะครับ
ครับ
อันนี้จะเอายังไงต่อครับ เพราะว่าล่าสุดปปชชี้มูลความผิดแล้วก็เตรียมที่จะ ส่งศา
ครับ
ลฎีกานักการเมืองแล้วด้วย
ที่ผมได้รับอัปเดตมาล่าสุดก็คือข่าวที่ออกไปเมื่อเช้าว่ามีการชี้มูลออกไปเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับยังไม่มีการส่งออกไปครับ
แต่ล่าสุดมีรายงานว่ายืนยันออกมาแล้วครับว่ามีการชี้มูลแล้วจะส่งไปที่ศาล
ก็คงถ้าเป็นทางนี้จริงนะครับผมยังไม่ได้รับล่าสุดนะครับก็คิดว่าก็เป็นไปตามกระบวนการนะครับก็เดี๋ยว รอทางทีมกฎหมายของพรรคซึ่งนำโดยคุณวายโยเดี๋ยวออกมาแถลงความชัดเจนเพิ่มเติมเพราะว่าก่อนที่ผมจะขึ้นมาแถลงข่าวเนี่ยผมเพิ่งยกโทรศัพท์คุยกับทางคุณวายโยเองแล้วก็ทราบว่าทางเขาได้รับทราบข้อมูลมาว่ายังไม่ได้มีการส่งเดี๋ยวผมขอเช็คดูอีกทีนึง
ส่วนประเด็นที่คุณอนุทินชาญวีรกูลขอบคุณคุณเท้งและพรรคประชาชนนะคะที่ทำให้ได้เป็นนายกคุณเท้งเมื่อวานนี้ก็ตอบโต้กลับไปเหมือนกันบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องขอบคุณนะคะเนื่องจากคุณอนุทินเนี่ยไม่ได้ทำตามข้อตกลงหรือว่า MOA ส่วนพอถามว่าวันนี้เสียใจหรือไม่ที่ก่อนหน้านี้พรรคประชาชนไปโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกคุณเท้งระบุว่าเข้าใจความรู้สึกของประชาชนหลายส่วนที่ผ่านมาจึงมีการถอดบทเรียนแล้วก็ยืนยันว่ากระบวนการตัดสินใจที่ผ่านมาผ่านการไตร่ตรองอย่างรอบคอบส่วนการที่พรรคเพื่อไทยจะตัดสินใจอย่างไรเนี่ยคงไปตอบแทนไม่ได้ว่าจะเข้าร่วมรัฐบาลกันหรือไม่คุณเท้งยังกล่าวถึงผลการเลือกตั้งด้วยนะคะก็ระบุว่าจริงๆพรรคประชาชนหลังจากนี้เขามีนะเรื่องของการที่จะตั้งวอร์รูมขึ้นมาเพื่อจะรับเรื่องร้องเรียนต่างๆนะคะส่วนประเด็นของคุณสรายุทธใจหลักเลขาธิการพรรคจะทำตามที่เคยประกาศไว้ว่าหากพรรคประชาชนเนี่ยได้สสไม่ถึง200เก้าอี้จะลาออกนะคะแต่ว่าช่วงนี้เป็นเวลาสำคัญของพรรคที่ต้องบริหารจัดการการเลือกตั้งหลังจากการเลือกตั้งแล้วก็ได้สสเตรียมงานสภาสมัยหน้ารวมถึงการอบรมสสใหม่ก็ขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนค่ะ